มาแล้วครับ รอบแรก
พี่โพดบอกเข้าไปข้างในก่อน
โอ้ดูเสียงไหม
นั่นดอกแล้วว่ะ
นี่อดเสียงถอยครับดูท่อครับเริ่มเลยครับ ท่อแบบท่อเลดหม้อก๋วยเตี๋ยว อ๋อเนี่ยเขามีตัวโทรโข่งครับเนี่ยเป็นลำโพงฮอนครับ อยู่ใกล้ๆกับตุ๊กตาครับเนี่ยอยู่ที่กระแบตครับ นี่รถคันแรกครับ เด็กก้าครับ195แรงม้าครับตัวนี้ครับอีซูซุครับ โอ้รถเหมือน เสียหมูเลยครับ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกัน อีซูซุเหมือนกันครับเด็กก้า195แรงครับ นี่ คันแรกครับนี่ประเดิมคันแรกเลย โอ้เสียงดังแวดๆเลยครับ โอ้ อันนี้ก็เดก้าเหมือนกันครับ ผมนึกว่าฟูโซ่ไม่ใช่ครับเดก้าเหมือนกันคันนี้ออกไปแล้ว รถไถมากครับโอ้คันนี้ติดเครื่องเสียงด้วยนะ เนี่ย มีลำโพงด้านหน้าด้วย
มันมีหวานไข่ข้างหลังไหม
ติดเครื่องเสียงด้วยครับเนี่ย เห็นไหมครับลำโพงอยู่ด้านหน้าครับ ลำโพงเสียงกลาง4ดอกนี่ อ่ะคันที่สามสีแดง สีแดงออก จางๆครับ โอ้ฝุ่นเลย ดูครับ อยู่กับ MU 4902ครับคูโบต้านะมาดันดิน ทั้งรถดำ โอ้ลั่นๆเลยครับ โอ้ทีมงานเนี่ยมีแต่เด็กกาเลยครับ อีซูซุ สีแดง แวดแวดเลย ลุงฟ้าครับ คันที่สี่ครับฟูโซ่ครับสวยๆครับ อันนี้คันที่สี่ครับ เดี๋ยวให้รถไถเขาดันดินเสร็จจะให้ไปไถนาครับนะ คันที่หามาแล้วสีเหลือง ฮีโน่ครับสมอเงิน เมกาครับ สีเหลือง คันนี้ฟูโซ่ครับนะมิซูบิชิฟูโซ่ เจอฮีโน่ครับมาแล้วสีเหลืองครับ โอ้นี่ครับทางเข้ามานี่แคบๆเองนะ แต่รถเล็กแบบนี้คล่องตัวครับ สีเหลือง คันต่อคันเลย ที่ค่อนข้างแคบนะครับ ทางเข้านะ มาดูคันสุดท้ายครับผม นี่คันสุดท้ายเที่ยวสุดท้าย เรียบร้อยครับ